ลักษณะเป็นแรงดันระเบิดเป็นแรงดันระเบิดมาทุกตัวนะครับ
ไอ้พี่กวัก
เออตรงนี้ได้อยู่
<laughs> โรงงานทำที่นอน
เกิดยังไงตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่
ตอนนั้นผมเข้าเดินเข้าไปตรวจรอบตีสอง
อืม
ผมผมจะเข้าไปในโกดังผมเห็นควัน
อืม
อันนี้ผมเห็นควันแล้วผมก็ เอาเจ้าถังไปดับมันดับไม่อยู่แล้วพี่มันควันมันเริ่มขึ้นใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้ว
อืม ไอ้ควันที่ที่พี่เห็นตอนแรกอะมันมันเกิดเกิดจุดไหนของโรงงาน
ตรงกลางที่มันเป็นที่เขาวางหล่ออัดแท่งฟองน้ำแหละครับผม
เอ่อตั้งเก็บสินค้าใช่ไหมสต็อกใช่ไหมที่เกิดเหตุเนี่ย
อ่า ตรงตรงที่เขาทำเสร็จแล้วก็จะมาเรียงเรียงเรียงกันนะครับผม
อ่าก็คือสต็อกสต็อกของโรงงาน
อ่าตรงนั้นแหละครับผม
เออแล้วตอนนั้นมีใครทำงานไหม
ไม่มีแล้วเขาหยุดงานเขาเขาก็พักกันนอนหมดแล้ว
อ๋อคือหยุดงานกันหมดแล้ว
อ่าครับผม
แต่พี่อะเป็นรปภที่ดูแลคนเดียวใช่ไหม
ครับผมครับ
แล้วนึกยังไงไอ้ที่เดินเข้าไปตรวจแล้วไปเจอหรือว่าเป็นเป็นวงรอบที่เราต้องตรวจอยู่แล้ว
เป็นเป็นวงรอบที่ผมต้องเจอตรวจทุกสองชั่วโมงแหละครับผม
อ๋อก็เลยไปเห็นกลุ่มควัน
ครับผมแล้วก็ว่าถังดับเพลิงมันมันมันจะไม่อยู่แล้วพี่มันใหญ่มากควันใหญ่มากแล้วพี่ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
มมันแรงแล้วใช่ไหมแล้วทำไงต่อตอนนั้น
ครับผม ผมก็เลยเปิดประตูนี่แล้วผมก็วิ่งออกมาเคาะประตูเหล็กบ้านบ้านพักที่เขาใกล้เคียงที่เขาพักโรงงานผมนี่แหละให้เขาออกไปขอความช่วยเหลือแต่ครั้นี้มันช่วยเหลือไม่ทันแล้วมันไฟมันเริ่มลามลุกขึ้นระเบิดขึ้นมา
อ่า อ่า อืม
เอ่อเขาบอกเอาอย่างนี้ โรงงานเนี้ยผม พนักงานโทรมาบอกว่าไฟไหม้ผมก็รีบรีบเหยียบมาเลย
อืม อ๋อเลยรีบมาดูเลยครับแล้วไปมันไหม้ตรงไหนอะไรยังไงเฮีย
ใช่
ที่ที่เฮียพอรู้ไหมลูกน้องแจ้ง
ตอนนี้ยังยังไม่ทราบเลย
ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
เห็นเอ่อโรงงานเขาบอกว่ามี ที โอ เอ ไหม้ตอนเย็น
อ่าใช่
หลังจากหลังจาก ที โอ เอ ไหม้ตอนเย็นไม่แน่ใจว่าไอ้ระระบบไฟมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อคือระบบไฟฟ้าที่ที่ที่ไหม้เมื่อตอนเย็นใช่ไหม
ใช่หรือหรือหรือว่า
แสดงว่าโรงงานเฮียติดกันเนี่ย
อยู่ใกล้กันหรือว่ามันอาจจะเกิดสะเก็ดไฟแล้วก็ค่อยๆสะสม
อืม
ตอนเย็นน่ะเราไม่รู้
อืม
พอมันค่อยๆขยายวงขยายวงขยายวงรู้อีกทีก็ดึกแล้ว
ครับ อ๋อ
น่าจะน่าจะเป็นลักษณะนั้น
ตอนเกิดเหตุไม่มีคนทำงาน
ก็
ไม่มีคนทำงาน
อ๋อมีแค่รปภที่ดูแลอยู่อยู่
ใช่ใช่
อืม
แล้วโรงงานนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่า บริษัทดูราโฟมฮะ
ดูลาโฟมใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ๋อผลิตโฟมที่ที่ทำที่นอนนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับโรงงานที่นอน
อืมแต่ก็ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเป็นไรนะ
ไม่โชคดีครับไม่มีใครเจ็บ
อืมโชคดีโชคดีโชคดี
ประเมินค่าความเสียหายได้ไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่
อ่ายังยังไม่สามารถประเมินได้ครับตอนนี้ยังช็อกอยู่
อันนี้คือทั้งหลังใช่ไหม นี่ไอ้ตรงตรงที่ไหม้นี่เป็น
ทั้งหลัง